สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนายสุวิจักร ณ บางช้างและคุณธีรภาพครับเข้าสู่ช่วงข่าวร้อนแรงนะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุจักรวันนี้มีประเด็นอะไรที่มาแรงบ้างครับ
สำหรับกระแสร้อนแรงในวันนี้นะครับก็คงไม่พ้นกับแฮชแท็กใน Twitter นะครับที่ติดแฮชแท็กว่านิยมเป็นเสมียนครับ
แล้วแฮชแท็กมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับคุณสุวิจักร
โดยแฮชแท็กนี้ครับมีที่มามาจากการเขียนในหนังสือพิมพ์ครับโดยนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าอัศวภาคุนะครับซึ่งเขียนในเรื่องบทความของโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนซึ่งเนื้อความของโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนนี่ครับจะเป็นแนววิพากษ์วิจารณ์ครับสังคมเกี่ยวกับการอาชีพที่คนนักนิยมอาชีพประกอบอาชีพเป็นเสมียนนะครับมากกว่าการประกอบอาชีพหรือเกษตรกรอะไรพวกนี้และมองว่าอาชีพเสมียนเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติและดูเป็นอาชีพที่ดีที่สุดครับ
และก็เพราะบทความนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดการถกเถียงในโลกโซเชียล ซึ่งมีทั้งผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับผู้เขียนครับ
นอกจากนั้นนะครับยังมีนักเขียนท่านอื่นนะครับที่ได้มาเขียนตอบโต้ครับบทความเรื่องโคลนติดล้อโดยการตั้งชื่อเรียนว่าล้อที่ติดโคลนนะครับทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้นะครับยิ่งแรงรุนแรงมากขึ้นครับ
ดังนั้นเราเลยได้ส่งทีมสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีอาชีพเสมียนและผู้ที่ทำอาชีพเกษตรกรครับ ว่ามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
งั้นจากนี้ไปเราจะไปตามรับฟังและรับชมการสัมภาษณ์กันครับ
ครับ
สวัสดีครับผมนายพชรพลเชิงไกรยัง วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณชนธนัทเกษตรกรของเรานะครับ คุณชนธนัทเนี่ยเป็นเกษตรกรที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีมา และได้ตัดสินใจว่าจะกลับมาทำสวนทุเรียนที่บ้านเกิดของเขา และนี่คือนายชนธนัทครับ
สวัสดีครับ
คุณชนธนัทคิดยังไงกับการที่เอาสองอาชีพมาเปรียบเทียบกันครับ ระหว่างเกษตรกรกับเสมียน
ผมว่าอาชีพเกษตรกรของผมนี่ก็เป็นอาชีพที่ดีอาชีพหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าอาชีพนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของผมและตัวผมเอง อย่างการส่งทุเรียนออกของผมนะครับทำรายได้ได้ดียิ่งกว่าอาชีพเสมียนอีกนะครับผม
แสดงว่าคุณชนธนัทเนี่ยคิดว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยดีกว่าอาชีพเสมียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแน่นอนครับผม
ขอบคุณคุณชนธนัทมากนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นความเห็นของผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ
งั้นเราไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นเสมียนกันครับ เชิญรับชมครับ
พลเชิงไกรยัน วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์เสมียนคนหนึ่งนะครับ นายธนภัทรแดงละอุ่น ซึ่งเขาทำงานอยู่ที่บนอำเภอ สวัสดีครับคุณธนภัทร
สวัสดีครับ
คุณธนภัทรคิดยังไงกับ กระแสข่าวตอนนี้บ้างครับเกี่ยวกับการทำงานเป็นเสมียนและก็การทำงานเป็นเกษตรกร
ผมคิดว่านะครับเอ่ออาชีพของผมนี่ ควรเป็นอาชีพที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็มีเกียรตินะเพราะว่าผมอะต้องไปจบ ต้องเรียนจบมาจากต้องได้รับปริญญาแล้วก็มาทำงาน เป็นเสมียนที่อำเภอนี่ครับไม่ต้องกลับบ้านไปมัวทำสวนหรือไป ทำให้อะไรที่ลำบากกายครับเพราะทำนี่ก็อาชีพสบายแล้วก็คนคนต่างก็แบบ คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มั่นคงครับ ครับผม
แปลว่าคุณธนภัทรเนี่ยคิดว่าการทำงานเป็นเสมียนนี่ดีกว่าการทำงานเป็นเกษตรกรใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณธนภัทรคุณธนภัทรมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นอันจบไปสำหรับการสัมภาษณ์นะครับ
ตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันของเกษตรกรแล้วก็เสมียนนะครับทั้งคู่ครับอยู่ก่อนครับ ผมขอสัมภาษณ์
อาชีพของผมนะผมต้องเรียนที่สูงๆที่ดีๆเพื่อได้เป็นอาชีพนี้ครอบครัวผมจะภาคภูมิใจ ที่ผมเรียนอาชีพนี้
คุณคิดว่าอาชีพของผมมันไม่น่าภาคภูมิใจอย่างนั้นเหรอ อาชีพเกษตรกรก็สามารถสร้างรายได้ครอบครัวและตัวเอง อย่างเช่นการส่งออกทุเรียนของผมเนี่ย มันสามารถสร้างรายได้มหาศาลเลยนะ และผมไม่จำเป็นต้องเป็นลูกจ้างของใครด้วย
ครับ ซึ่งจากการสัมภาษณ์ครับเราจะเห็นได้ว่าความเห็นของฝ่ายเกษตรกรและฝ่ายเสมียนเนี่ยครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
ใช่ครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านครับ
ซึ่งคนในสังคมนะครับก็มีทั้งผู้ที่เห็นต่าง แล้วก็เห็นในทางเดียวกันกับผู้ที่ให้สัมภาษณ์นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็หาข้อสรุปไม่ได้ว่าจริง ๆ แล้วฝ่ายความคิดเห็นของฝ่ายไหนเนี่ยถูกที่สุดนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นอันจบไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นร้อนในวันนี้ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากฝากไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านว่าไม่ว่าอาชีพอะไรครับก็ล้วนมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้นนะครับไม่มีอาชีพใดดีกว่าไปอาชีพใดนะครับขอให้อาชีพนั้นทำโดยสุจริตก็เพียงพอแล้วครับ วันนี้ผมกับคุณธีรภาพก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับขอบคุณครับ
ครับ